สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รักที่ยิ่งใหญ่ ชาวเน็ตเอ็นดู ยายเข็นรถไปส่งหลานที่โรงเรียนทุกวัน แห่คอมเมนต์ รักที่ยิ่งใหญ่ ชาวเน็ตแห่เอ็นดู หลังสาวเผยคลิป ยายเข็นรถไปส่งหลานที่โรงเรียนทุกวัน คนแห่คอมเมนต์ ความรักที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วอบอุ่นมาก พร้อมอวยพรให้ยายแข็งแรง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์ต่อจำนวนมาก หลังผู้ใช้ TikTok ชื่อจีรพร9ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่คุณยายท่านหนึ่ง ให้หลานชายตัวน้อย นั่งบนรถเข็น แล้วคุณยายเข็นเพื่อพาไปส่งที่โรงเรียน โดยผู้โพสต์ระบุแคปชั่นว่า ขออนุญาตยายในภาพนะคะ เราชอบความน่ารักของคุณยาย คุณยายน่ารักมาก บรรยากาศความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เป็นกันเอง ทักทายกันตลอด อบอุ่นมาก #ความน่ารัก #ยายหลาน พร้อมระบุข้อความในคลิปวิดีโอว่า ทุกเช้าก่อนไปทำงาน เราจะเห็นคุณยาย ไปส่งหลานที่โรงเรียนศูนย์ทุกวัน ภาพนี้ทำให้เราเข้าใจคำว่า ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากัน จากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก หลายคนบอกว่าเห็นแล้วอบอุ่นหัวใจ เป็นความรักที่ยายมีให้หลาน แม้ตัวเองจะเดินแทบไม่ไหว แต่ก็ยังยินดีเต็มใจไปรับส่งหลานทุกวัน และมีบางส่วนถามเรื่องความเป็นอยู่ของคุณยาย เพราะอยากเข้าไปช่วยเหลือ เนื่องจากเห็นว่าคุณยายอายุมากแล้ว พร้อมทั้งอวยพร ขอให้คุณยายแข็งแรง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ